Honda ยอดฮิต สาม คัน สาม สไตล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้แต่ละคันมีสไตล์ยังไงบ้างค่ะ มาพบกับเจ้าตัวสีบรอนซ์เงินตัวนี้นะคะ กับเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว e-Navi นะคะ รถปี สองพันสิบสาม ราคาสบายๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย จะมาพร้อมกับจอ ดี วี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนำพา Navigator นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยปรับระบบไฟฟ้าทั้งคันสภาพเดิมๆ แนะนำเลยค่ะ ค่ะกับคันถัดมานะคะ สีขาวๆอวบๆแบบนี้นะคะ กับเจ้า Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า ตัว อาร์ เอส รถปี สองพันสิบห้า ราคาสบายๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับเป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ สบายเลยสำหรับคันนี้เนี่ย จะเป็นตัวท็อปเลย อาร์ เอส ชุดแต่งรอบคันนะคะ แล้วก็เราลงล้อแม็กใหม่ยางไปให้ด้วยนะคะ ขอบ สิบห้า ล้อแม็กสีขาว ซึ่งตรงกับสีของเขาเลยค่ะ กับคันที่ สาม นะคะ รถปี สองพันสิบแปด กับเจ้า Honda บี อาร์ วี นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ราคาสบายกระเป๋าค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะคะ ฟังก์ชันครบครันจอ ดี วี ดี นะคะ แล้วก็มีแอร์ดิจิตอลให้ด้วย แถมเรานะคะ ยังลงล้อแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบเจ็ด ให้ด้วยค่ะ รถของเราทุกคันมีเอกสารการยืนยันการตรวจคุณภาพรถจากสถาบันชั้นนำค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน มั่นใจในการซื้อขายรถกับทางเราได้ง่ายๆ เพียงแค่ติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก หนึ่ง หก เก้า หก สอง ค่ะ